เอาเลยครับผมนะยังไงก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวไวทุกท่านกันด้วยนะครับและในสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาสานต่อเรื่องน้อง จี เอ็ม กับผู้เล่นกันต่อนะครับบอกเลยว่าเรื่องราวเนี่ยกำลังเจ้มจนสุดๆไปเลยครับท่านผู้ชม ทางช่อง BPZ ของเราเนี่ยนะครับมีอัปเดตคลิปวิดีโอทุกวันนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ขึ้นแจ้งเตือนนะครับเวลาผมอัพคลิปจะได้มารับชมแล้วก็เสพความฟินความสุขกันต่อเนี่ยและก่อนที่จะไปรับชมรับฟังการสปอยหรือว่าการพากย์ของเจเนี่ยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ให้กับคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่นี่เจ้านาย คุณเคยได้ยินเรื่องพรของพงไพหรือเปล่า พรของพงไพงั้นเหรอ เฮ้ยคำถามแบบนี้เดาได้เลยว่าเขาต้องได้ลงมือฆ่านักผจญภัยระหว่างการเดินทางแล้วเขาก็คงจะทำลายรูปปั้นของเทพเจ้าไปโดยบังเอิญแล้วละมั้งฉันเองก็ไม่เจอการ์ดพล็อตที่ซ่อนอยู่เลยจากนั้นเขาก็คงจะเคลียร์ด่านแบบลับๆไม่น่าแปลกใจเลยที่ทีมของเขาจะถูกกวาดล้างไปหมดในตอนนั้นเขาไม่ได้ปกป้องเพื่อนร่วมทีมเลยหรือไงกันพวกนั้นไม่ใช่สิ่งที่ฉันกำลังตามหาทำไมต้องปกป้องพวกเขาด้วยล่ะแล้วทำไมพวกเขาถึงไม่ป้องกันตัวเองด้วย นั่นสินะ คนที่เป็นตัวถ่วงมันก็อาจจะดูน่ารำคาญไปเลย แต่ถ้าหากว่าฉันเคลียร์ด่านได้ตามปกติแล้ว ฉันจะไม่สามารถหยิบจับอะไรออกไปได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวเลยหรือไงกัน กำลังตรวจดูว่ามีไอเทมหรือว่าอุปกรณ์ประกอบฉากอื่นๆอยู่อีกไหมหมิงหยวนคืออุปสรรคบนเส้นทางสู่ความสำเร็จของฉัน ฉันจะต้องหาทางแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้เลย คน จะต้องลงเอยแบบนี้กันตลอดเลยใช่ไหม สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์อาศัยอยู่บนโลกมักจะมีเจตนาร้ายทุกๆรูปแบบอยู่เสมอ และฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น ฉันจะเลือกสู้ในแบบที่ฉันถูกสอนมา ความอยู่รอดคือรหัสของฉัน การฆ่าคือสัญชาตญาณของฉัน ความอยู่รอดคือรหัสของฉัน การฆ่าคือสัญชาตญาณของฉัน อารมณ์ในสายตาของทุกคนเปลี่ยนจากความอาฆาตพยาบาทเป็นความกลัว พวกเขามีแผนการกำจัดฉัน แล้วก็กลัวฉัน และต้องการที่จะปลิดชีวิตฉัน แต่พวกเขาก็ยังคงพยายามซ่อนอยู่ข้างหลังฉัน และใช้ฉันเป็นที่กำบัง นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้น นี่พวกท่านหน้าด้านมากขนาดนี้เลยหรือไงกัน จะให้เด็กน้อยคนนี้มาทำงานแทนพวกท่านได้ยังไงเนี่ย คนเดียวที่เหมือนว่าจะพิเศษ พระองค์ทรงอนุญาตให้ฉันใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานและสงบจิตสงบใจ ในโลกที่โหดร้ายใบนี้ แบบนี้นี่ล่ะ อ๋อตรงนั้นมีของดีอยู่ รีบไปคว้ามันเอาไว้ให้เร็วๆเลย รีบนอนได้แล้วนะ ที่นี่นะมันหนาวเกินไปแล้ว อย่าโลภมาก เพียงเพราะว่านายต้องการมันมากกว่านี้ล่ะ พ่อแม่ของนายคงจะกำลังตามหานายแบบไม่ได้นอนเลยสินะ ทำไมระบบถึงนำเด็กเล็กแบบนี้เข้ามากันเนี่ย แบบนี้ก็แย่หน่อยนะ ทีมของเราสมองของฉันและความแข็งแกร่งของนายก็ไม่มีผู้ใดเทียบติดบนโลกใบนี้ได้แล้ว คนพิเศษเหรอ เขาโกหก ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณได้เคลียร์ทุกระดับของเกาะไม่แน่นอนนี้แล้ว คุณได้บรรลุเป้าหมาย และคุณมีสิทธิ์หรือว่าโอกาสที่จะขอพรได้ เอ่ยคำปรารถนาของคุณ และผู้ที่ยิ่งใหญ่จะเพิ่มเติมความสามารถให้แก่คุณ และคุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการได้ ฉันต้องการคนนั้น การฟื้นคืนชีพ ความปรารถนานั้นสมเหตุสมผลดีนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เพื่อให้ความปรารถนานี้เป็นจริง ผมจะชาร์จพลังงานที่แปลงแล้วบางส่วนให้ ผมจะเรียกเก็บค่าผ่านทาง เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำของคุณ เป็นหลักประกันสำหรับโอกาสครั้งที่สองในการผ่านด่านนะครับ คุณต้องเดินทางไปที่เกาะที่ไม่มีความแน่นอน เพื่อรับอุปกรณ์การประกอบฉากสิ่งที่สำคัญ หากคุณไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพียงแค่รับคอลเลกชันสะสมให้มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แค่นั้น ตำแหน่งที่ได้รับนักสะสมการ์ด อัตราการสะสมการ์ด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉันจำรูปร่างกับหน้าตาของเขาไม่ได้ แต่ว่าเขาเป็นคนที่พิเศษมากๆ จำเสียงไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ด้วย แต่ฉันยังมีความทรงจำเกี่ยวกับเขาหลงเหลืออยู่ ฉันตกอยู่ในแผนการสมรู้ร่วมคิด บางทีฉันอาจจะติดอยู่ในการกลับชาติมาเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดก็ได้ ฉันแค่อยากให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมา แม้ว่าฉันจะตกลงไปในเหว ก็ไม่มีใครหยุดฉันได้ เอ่อ ฮะ ในตอนนี้เหมือนว่าฉันกำลังจะได้ยินเสียงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ตัวฉัน เออ อัตรารวบรวมชิ้นส่วนหน่วยความจำของผู้เล่นหมิงโจว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นาย โกหกฉันนนายพูดถึงอะไรนนายกลับมาแล้ว แต่ว่า ฉันจำชื่อนายไม่ได้ ฮะฮะ ระวัง พวกเขากำลังมาแล้ว พวกเขากลัวความหนาวเย็น ใช้การ์ดที่มีคุณสมบัติการแช่แข็งอย่างรวดเร็ว เปิดใช้งานการ์ดผลึกน้ำแข็ง อาณาเขตเยือกแข็งของราชินีหิมะ โจมตีโจมตี นายได้รับบาดเจ็บนี่ ทำไมนายถึงปกป้องฉันล่ะ เห็นได้ชัดว่านายต้องการที่จะฆ่าฉันไม่ใช่หรือไง ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นหรอก ตอนนี้ น่าจะปลอดภัยแล้วนะ เออฮะ ในที่สุดฉันก็เจอนายแล้ว ตื่นจากฝันได้แล้ว ฉันไม่ใช่คนที่นายกำลังตามหานะ นายจำผิดคนแล้วล่ะ ฉันไม่รู้ว่านายกำลังคิดอะไรอยู่หรอก แต่ฉันไม่ใช่คนที่นายกำลังตามหาอย่างแน่นอนเลย เฮ้ย จะมาจ้องมองอะไรฉันเล่า หันหน้าไปเลยนะ ทำไมเขาต้องทำสีหน้าแบบนั้นด้วย เดิมทีแล้วฉันก็เป็นคนจากเบื้องบน ดังนั้น ฉันจึงไม่ใช่คนที่เขากำลังตามหาอย่างแน่นอนเลย ตอนแรกฉันโกหกเขาว่าสามารถช่วยเขาค้นหาสิ่งที่เขากำลังมองหาได้ แต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่ใช่แค่เก็บรวบรวมคอลเลกชันประกอบให้สมบูรณ์แบบเท่านั้น แต่ว่าเป็น เขากำลังมองหาใครสักคนที่สำคัญกับเขาอยู่ ฉันไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมพวกเผ่ากระต่ายถึงได้โจมตีเราแบบไม่รู้ตัว ฉันเคยผ่านมาที่นี่สองครั้งแล้วล่ะ พวกกระต่ายพวกนี้มันก็บ้าคลั่งทุกคืนนั่นแหละ แล้วพวกมันก็ทำแบบเดียวกันนี้ด้วย เมื่อครั้งที่แล้วที่ฉันผ่านมา เฮ้ย นายก็ควรจะบอกให้เร็วกว่านี้หน่อยสิ ก่อนที่เราจะออกไป ฉันคิดว่าพวกนั้นคงจะไม่ปล่อยเราออกไปง่ายๆนะ ดังนั้น ฉันคิดว่าต้องคิดแผนสำรองเอาไว้ก่อนล่ะนะ นี่คือผักของกระต่ายที่ฉันเคยเก็บมันเอาไว้ก่อนหน้านี้ กระต่ายปรสิตจะโจมตีผู้เล่นด้วยกลิ่นผักอย่างบ้าคลั่ง ฉันรู้ว่ามันคงจะต้องมีเหตุผลบางอย่างที่นายทำแบบนี้ ในเมื่อนายกับฉันเคลียร์ด่านได้เป็นครั้งแรก ลุงคนหนึ่งกินผักของกระต่ายจนหมด เพราะเขาคิดว่าพวกเด็กและผู้หญิงไม่สามารถนำพาเขาผ่านด่านพวกนี้ไปได้ นายก็เป็นคนเตือนฉันเองว่า เราไม่สามารถกินอาหารกระต่ายพวกนี้ได้ เพราะว่าคนที่กินผักของกระต่ายพวกนั้น ก็จะเป็นฝ่ายถูกกระต่ายกินแทน พอได้แล้วนะ หยุดเถอะ ฉันบอกนายแล้วไง ว่าฉันไม่ใช่เขานะ ฉันจะกลายเป็นคนที่นายกำลังตามหาได้ยังไงกัน ฉันทำสิ่งนี้ก็เพื่ออยู่รอด ให้ตายเถอะ นายทำกับฉันแบบนี้ ฉันจะไปตัดสินใจฆ่านายได้ยังไงกันเล่า ฉันก็แค่อยากจะเป็นมนุษย์เองนะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับการใช้ชีวิตของฉันกันแน่เนี่ย แล้วทำไมถึงได้มีน้ำเกลือไหลออกจากตาตลอดเวลาของฉันด้วยตอนนี้ อย่าเศร้าไปเลยนะ หลังจากนั้นฉันก็จะเคลียร์สถานที่แห่งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ข้อที่สองผู้เล่นบางคนที่กินอาหารที่กระต่ายมอบให้ พวกเขาทั้งหมดอาจจะกลายเป็นกระต่าย ฉันฆ่ากระต่ายบ้าทั้งหมดในเวลากลางคืน และในวันที่สี่ก็มีรูปปั้นเทพเจ้าปรากฏขึ้นที่ใต้แม่น้ำลึก หลังจากทำลายรูปปั้นเทวรูปนั้นแล้ว ระบบก็แจ้งให้ฉันรู้ว่าฉันได้รวบรวมได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ฉันคิดว่าความทรงจำของนายอาจมีอยู่ในสิ่งของที่ยังไม่ได้รวบรวมพวกนี้นะ โอ้ย บ้าชะมัด ฉันก็หวังว่านายคงจะไม่เข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของฉันนะ